การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยเราอุดหนุนงบประมาณให้สถาบันเกษตรกรเนี่ยไปสร้างห้องเก็บยางดูดความชื้น สามารถเก็บยางแผ่นรมควันได้ไม่ต่ำกว่าสามเดือนโดยที่คุณภาพเหมือนเดิม นั่นเราก็เลยบอกพี่น้องเราว่าท่านไม่ต้องรีบในการที่เอายางแผ่นรมควันเนี่ยมาขาย เอายางแผ่นรมควันนั้นแหละเข้าไปเก็บในโกดัง แล้วก็เอาราคายางในตลาดกลางตกกิโลกรัมละกี่บาท ก็คูณไปกับจำนวนยางที่สถาบันจัดเก็บ เขาสามารถได้เงินไปหมุนเวียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการยางแห่งประเทศไทย เมื่อสถานการณ์ราคายางสูงขึ้น พี่น้องเกษตรกรก็เอายางมาขายผ่านตลาดกลางยางพารา การที่เราชะลอยางเนี่ยมันทำให้ยางเนี่ยมันหายไปจากตลาด ผู้ประกอบการก็อ่านเราไม่ถูกว่าเราจะขายยางเมื่อไหร่ ประเด็นที่เกษตรกรเรียกร้อง กรณีว่าชะลอยางแล้วเก็บไว้ได้ประมาณสักหนึ่งเดือน เขาควรจะได้รับเงินอุดหนุนค่าบริหารในการจัดเก็บเนี่ยกิโลกรัมละห้าสิบสตางค์ผู้บริหารผมวันนี้ก็เห็นด้วย พร้อมทั้งบอกว่ากองรักษาเสถียรภาพเนี่ยต้องสร้างความมั่นใจให้พี่น้องเกษตรกรว่ายางที่เข้าโครงการชะลอเนี่ยเราต้องเข้าซื้อวันที่สามสิบในราคาที่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบเก้าบาทหนึ่งสตางค์อาจจะบวกห้าสิบสตางค์หรือหนึ่งบาทก็สุดแล้วแต่นี่ฝ่ายเศรษฐกิจยางจะไปวิเคราะห์เพิ่มเติมครับ โครงการรักษาเสถียรภาพยางพาราจะเข้าไปดำเนินการซื้อยางในตลาดกลางยางพาราในวันที่ราคายางตกต่ำวันนี้เราดำเนินการยางอยู่สามตัวก็คือหนึ่งน้ำยางสดสองยางแผ่นดิบสามยางแผ่นรมควัน ยกกรณีตัวอย่างนะครับวันนั้นราคาน้ำยางสดอยู่ที่สี่สิบแปดบาทห้าสิบเราก็ให้กองรักษาเสถียรภาพเนี่ยเข้าไปซื้อทุกวันจนกระทั่งเราสามารถดันราคาน้ำยางสดกลับไปที่ห้าสิบเจ็ดบาทเราก็เลยมีเป้าหมายว่าราคาน้ำยางสดไม่ควรต่ำกว่าห้าสิบบาทเมื่อไรที่ราคาน้ำยางสดต่ำกว่าห้าสิบบาทเนี่ยกองรักษาภาพซื้อหมดทุกกิโลที่ขายผ่านตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาแล้วเราเองก็ได้คุยกับผู้ประกอบการว่าขอความร่วมมือโรงงานน้ำยางข้นในประเทศไทยให้ช่วยกันซื้อราคาน้ำยางสดที่ห้าสิบบาทถ้าเมื่อไรเป้าหมายมาถึงห้าสิบบาทการยางก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการซื้อเพื่อดึงราคาให้กลไกการตลาดทำงานต่อไปนี่คือเป้าหมายครับ